สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อย สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ รวมเลขเด่นห้าสูตร แอดมินหนูน้อยกับหลักร้อยท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมารวมเลขเด่นห้าสูตรหนูน้อย ผ่านเด้อค่ะเด้อ 9779 เนาะท่านผู้ชม ผ่าน จับคู่กันได้ที่ 97 79 สามตัวบ่แตก แตกสองตัวท่านผู้ชม ฟันรูดเก้า หมานบ่ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ มีท่านใดหมานบ่ ท่านใดรูดเก้า พอได้ปนอยู่เนาะค่ะเนาะ ฟันวิ่งรูดเก้า พอได้ปนท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มาเก็บเกี่ยวข้อมูลตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ แฟนคลับเลขฮานอย แอดมินหนูน้อย สำหรับท่านใดที่ตามหาเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่ตามหาแนวทางฮานอยแอดมินหนูน้อย เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มแอดไลน์สแกน QR code นะคะ ย้ำเด้อท่านผู้ชม เข้ากลุ่มมีค่าใช้จ่ายเดือนละ 100 บาทนะคะ สำหรับหวยฮานอยได้ลุ้นซุมื้อท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางตัวเลขฮานอยมัดรวมนะคะเนาะ ในกลุ่มแอดมินหนูน้อยเจาะให้เก้าคู่แบบนี้เด้อค่ะเด้อ เก้าคู่แบบนี้ ท่านใดมักวิน จับวินคือเก่าท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เลขออกหลายคู่อยู่เด้ท่านผู้ชม รอบกาชาด 37 เจาะแตก แล้วก็ 34 เจาะบ่แตกท่านผู้ชม 34 เข้าพี้ พิเศษบ่มา พิเศษบ่เข้า เข้าที่เด่น 8 เนาะค่ะเนาะ ปกติแตกสามตัวเด้อค่ะเด้อ ปกติแตก 435 เจาะแตก 53 ตัวกลับท่านผู้ชม แล้วก็ 45 45 เจาะบ่แตก เมื่อวานนี้เข้าสองรอบเนาะค่ะเนาะ กาชาดกับ ปกติเด้งทั้งบนทั้งล่างสองรอบ แต่ว่าแอดมินหนูน้อยเจาะแตกสองคู่ สองคู่นี่ก็พอลุ้นอยู่ท่านผู้ชม ได้แล้วก็คือหยุด ลดต้นทุนได้อีกพร้อมท่านผู้ชม เก้าคู่เก้าหางจาก 15 คู่นะคะเนาะ จาก 15 คู่ ลดต้นทุนได้หลายเติบเด้อท่านผู้ชม บัดทีนี้ท่านใดที่มักวินก็วินเอา สามารถวินเองได้เลย แอดมินหนูน้อยสิเน้นเจาะดึงออกมา เจาะเด่นให้เก้าคู่เก้าหาง แล้วก็เน้นเจาะชุดวัดใจสองคู่สองหางเหมือนเดิม เน้นเจาะหกคู่คือเก่าท่านผู้ชม แต่ว่าเน้นเจาะเด่นออกมา ดึงออกมาเก้าคู่ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ตามหาบ่พ้อ สนใจอยากจะเข้าห้องเข้ากลุ่มนำหมู่เนาะค่ะเนาะ แอดไลน์สแกน QR code นะคะ ย้ำเด้อท่านผู้ชม เข้ากลุ่มมีค่าใช้จ่ายเดือนละ 100 บาทนะคะ ท่านใดว่ามันคุ้มอยู่กะเข้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่ว่ามันบ่คุ้มกะบ่เป็นหยัง บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ บางคนบางท่านเข้าไป หนูน้อยขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่ติดตามแนวทางแอดมินหนูน้อยเข้าไปฮอดในห้องในกลุ่มเนาะค่ะเนาะ บางคนอยู่นำหนูน้อย 3 เดือน 6 เดือนท่านผู้ชม เพิ่นเข้าไปอยู่ในกลุ่มนำหนูน้อย เพิ่นโอนเงินไว้ล่วงหน้าเป็นครึ่งปีเลยท่านผู้ชม 3 เดือน 6 เดือน เป็นปีก็มีท่านผู้ชม หนูน้อยขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สิบ่พาพ่อแม่พี่น้องผิดหวังเนาะท่านผู้ชม สำหรับฮานอยมัดรวม ลาวพัฒนาเจาะบ่ทันได้แตกอยู่เด้อค่ะเด้อ สองงวดเข้าแต่เลขเด่นฟันรูดนะคะเนาะ เอาสู้กันต่อไปท่านผู้ชม คลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ รวมเลขเด่นห้าสูตร รวมเลขเด่นห้าสูตรหนูน้อยลงทางห้องกลุ่ม VIP หลังลาวพัฒนาออกเลยเด้อท่านผู้ชม หากท่านใดที่อยากจะได้ห้าสูตรก่อนใคร หนูน้อยปล่อยในกลุ่ม VIP เด้อค่ะเด้อ ปล่อยไปแล้ว พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะเอาไปจับเองเนาะค่ะเนาะ บ่ผิดหวังดอกท่านผู้ชม รวมเลขเด่นห้าสูตรหนูน้อยนี่ มันหลุดยากไหมท่านผู้ชม มันหลุดยาก ถ้าจับเก่งจับแม่น บ่ต้องไปไสดอกท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ในนี่ล่ะ บ่ต้องไปหาไสเลข หนูน้อยว่านะท่านผู้ชม แม่นบ่ แม่นเนาะค่ะเนาะ แม่นอยู่ มาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์บ่เสียเงินเด้อท่านผู้ชม เอาบัดที่นี้ท่านผู้ชมมาเบิ่งไปนำกัน มาวิเคราะห์ไปนำกัน มาฟังหนูน้อยวิเคราะห์ท่านผู้ชมว่างวดนี้ทางเลขเป็นตาเดินต่อบ่ สูตรใดน่าติดตามเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งวิเคราะห์ไปนำกันเด้อค่ะเด้อ เด่นเดินดี อ้าว เขียนผิดละท่านผู้ชม เด่นเดินดี สูตรนี้ งวดนี้ เสียวเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าเข้ามาหลายงวดติดแล้ว เจ็ดงวดติดแล้วเนาะท่านผู้ชม เจ็ดหรือแปดงวด งวดนี้ได้เด่น 2 3 4 งวดนี้เลขจับยากเด้อท่านผู้ชม ต่อมาสูตรเลขติด เลขติด สูตรนี้ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาหลุด สูตรนี้หลุดบ่เคยเกินสองงวด งวดนี้สิเดินต่อบ่ก็บ่รู้คือกันท่านผู้ชม หนักใจ หนูน้อยก็หนักใจคือกัน งวดนี้ได้เด่น 2 6 9 สูตรนี้เดินยาวแล้วย่านหลุด แต่กะถิ่มบ่ได้ สูตรนี้เลขติด งวดที่ผ่านมานั่นหลุด บางเทื่อหลุดงวดหนึ่งก็กลับมา บางเทื่อหลุดไปฮอดสองงวดเด้อค่ะเด้อ หลุดฮอดสองงวดแล้วก็ทางเลขค่อยเดินต่อท่านผู้ชม ต่อมาสองตัวมาหนึ่งตัว สูตรนี้เดินติดกันหกงวดติดท่านผู้ชม ซึ่งสถิติบ่เคยมี หกงวดติดแล้ว งวดนี้สิเดินต่อบ่ก็บ่รู้ เสียวคือกันท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่น 2 กับ 0 ท่านผู้ชมเบิ่งเลขชนกัน เลขหนูน้อยชนกันไปที่เด่น 2 สามสูตร ต่อมาสองตัวสูตรสอง มาฟังหนูน้อยเว้าอธิบายเด้อท่านผู้ชม จะฟ้าวไปท่านผู้ชมมาเบิ่งก่อน สองตัวสูตรสองงวดนี้ได้เด่น 1 กับ 2 ซึ่งเลขมันชนกันไปสี่สูตรแล้วเด้ท่านผู้ชม สอง ต่อมาไม่มาด้วยกัน สูตรนี้เลขไม่มาด้วยกันนะคะ ไม่มาด้วยกันงวดนี้ได้ 1 กับ 6 เลขชนท่านผู้ชม เด่นเดินดี 2 เลขติด 2 สองตัวมาหนึ่งตัว 2 สองตัวสูตรสอง มันชนกันไปที่ 2 ท่านผู้ชม 3 บ่มีชน 4 บ่มีชน 9 บ่มีชน 1 1 ชนกันอยู่ สองสูตรนี้ สูตรไม่มาด้วยกันเนี่ยท่านผู้ชมเป็นเลขดับคู่บนล่างนะคะ แต่เป็นเลขเด่นที่มาได้หนึ่งถึงสองตัว แต่จะไม่กอดคอกันมานะคะ งวดนี้เลข 5 สูตรได้ 2 3 4 6 9 6 9 2 0 1 1 2 3 4 5 6 7 งวดนี้ได้เจ็ดโตท่านผู้ชม เป็นจังใดท่านผู้ชมงวดนี้ หนูน้อยบ่ทันได้ฟันรูดให้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าสิฟันสองก็บ่กล้าฟัน บ่ทันกล้าท่านผู้ชม เดี๋ยวหนูน้อยวิเคราะห์เบิ่งคักๆก่อน เทียบเบิ่งคักๆก่อนท่านผู้ชม สองมันชนกับสูตรนี้ บัดที่นี่มันบ่ชนไปสองตัวแหมท่านผู้ชม ส่วนใหญ่มันชนกันแบบนี้ตัวเดียว เปอร์เซ็นต์มันบ่มา บ่มาเลยท่านผู้ชม บัดที่นี่